มาแล้วนะครับคุณผู้ชมกระบะผ่อน 7,000 บาทใครที่หาอยู่นะฮะได้เป็น 4 ประตูยกสูงด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเป็นตัว e p a s ตัวรองท็อปอีกต่างหากนะครับ ราคาดีแบบนี้นะฮะผ่อน 7,000 แบบนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเดี๋ยววันนี้ผมมาถ่ายสภาพแรกเข้าให้ดูคุณผู้ชม จะสวยแค่ไหนจะมีอะไรต้องเก็บบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูได้เลยนะครับใครชอบใครสนใจ ตามไปดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่คุณผู้ชมใครที่หากระบะผ่อน 7,000 อยู่นี่เป็นโอกาสดีแล้วคุณผู้ชมรถเข้าใหม่ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายให้ดูนะฮะว่าสภาพแรกรับเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะจะสวยแค่ไหนมีอะไรต้องเก็บบ้างเนี่ยแต่วันนี้ผมพาไปรับชม และผ่อนแค่ 7,000 คุณผู้ชมได้ตัวยกสูง 4 ประตูนะครับเกียร์แมนนวลนะ ฮะเอาไว้ใช้งานเป็นตัว e พัทตัวรองท็อปนะฮะ ตัวรองท็อปที่มีกล้องถอยและเรียบร้อยนะครับปีไม่ได้เก่ามากด้วยคุณผู้ชมนะฮะเอาไปใช้งานเนี่ยเข้าป่าฝ่าดงลงห้วยเนี่ยได้สบายๆเลย เครื่องยนต์ยังฟิตยัง firm อยู่นะครับเดี๋ยวสภาพแรกเข้าจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ตามผมมาดูได้เลยนะครับ Toyota Revo 2.4 E Plus Prerunner ยกสูงเกียร์แมนนวลคุณผู้ชม ชื่อเต็มๆของเขานะครับแล้วก็เจ้าคันนี้เนี่ยราคาเปิดขายเพียงแค่ 429,000 จากป้ายแดงนะตอนนั้นนะเกือบ 900,000 นะครับตอนนี้เหลือเพียง 400,000 แล้วราคาหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ย 50% แล้วคุณผู้ชมนะครับเป็นโอกาสดีที่จะซื้อละแล้วปีรถไม่ได้เก่ามากด้วยนะครับผมเลขไมล์100,000 โลนะฮะเป็นรถบ้านนะคันนี้นะครับไมล์100,000 โลถ้วนไม่มีกลับไม่มีกอนะฮะเดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นโฉมที่ ก่อนจะเป็นหน้าหล่อหน้าล็อกโคนะครับก็จะเป็นตัวนี้แหละปี 17นะพอปี 18 เขาจะเปลี่ยนไป ตัวหนึ่งเป็นกระจังหน้าแบบนี้คุณผู้ชมสีขาวเห็นไหม อันนี้คือตัวก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับคือตัวนี้ปี 17 นะฮะไฟตัดหมอกมีให้แล้วสำหรับตัว e-Plus ไฟโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวมีให้ครบนะฮะ โคมไฟเดิมไม่แตกไม่ร้าว นะครับกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมเป็น 3 เส้นนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถต้องบอกได้เลยว่าบางสุดๆ แล้วก็ไม่มีการโป๊หนาไม่มีการแก้มานะครับกันชนไร้ริ้วรอยคุณผู้ชม ฝาโปร่งนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยม เนี่ยคุณผู้ชมฟังเสียงนะ บางๆเดิมๆเลยนะครับผมอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยคือตรงนี้นะฮะเนี่ยผมพามาดูทุกจุดเลยคุณผู้ชมเนี่ย รอยขีดรอยข่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะมันต้องไปเก็บชิ้นงานอยู่แล้วนะครับผมมันก็ต้องมีบ้างเป็นเรื่องปกติของรถมือสองคุณผู้ชมนะครับ ก็อันนี้คือสภาพแรกเข้าเลย จะได้เห็นด้วยว่ามาเป็นยังไงเดี๋ยวผมเก็บงานอะไรไปบ้างนะครับหลังชงเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วดูรอยต่อเนี่ยโครงสร้างหลักๆคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถซุ้มล้อนะครับผม แน่นๆแบบนี้แม็กนะครับขอบ 17 นะ เป็นแม็กอลอยนะครับสีเงินแบบนี้ยังไม่ได้ล้างเลยคุณผู้ชมสภาพเพิ่งเข้าจริงๆแล้วยางเนี่ยนะครับน่าจะติดรถมาแล้วก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ทั้งหมด4เส้นเลยนะฮะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาทั้งหมด4เส้นผมจัดการให้ดูแลให้คือรถออกจากผมไปเนี่ยต้องพร้อมใช้เท่านั้นนะครับดิสเบรก ABS ล้อคู่หน้าเรียบร้อยโช้คอัพช่วงล่างเดิมมาร์คสีเดิมยังอยู่คุณผู้ชมรถที่ดีผมจะบอกให้คือรถที่เดิมนะฮะกระจกเนี่ยคุณผู้ชมดูเลยนะครับ บางคันเนี่ยปี 20 ปี 19 ปี 22 เนี่ยเปลี่ยนกระจกมาแล้วแต่คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจก นะครับคือกระจกมาจากโตโยต้าเลยมาจากศูนย์เลย นะฮะแล้วก็กระจกมองข้างหรือว่ากระจกหูช้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวกันสาดติดไปให้เรียบร้อยมือเปิดมีกันรอยคุณผู้ชมบันไดเหยียบขึ้นนะครับได้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะฮะเป็นตัว4ประตูยกสูง Prerunner นะครับค่อนข้างหายากนะครับแล้วภายในจะเป็นเบาะผ้านะครับเจ้าของเดิมเขาหุ้มไม่ได้มานะครับเดี๋ยวผมถอดออกให้นะ ทำให้นุ่มนะฮะนั่งสบายมากยิ่งขึ้น นะครับให้ดูตรงสันตัวเบาะอะไรพวกนี้ยังสวยอยู่เลยคุณผู้ชม นะครับภายในเนี่ยจะเป็นสีครีมครีมหน่อยนะครับที่วางแขนพักศอกเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะฮะ ให้ดูหลักๆนะ ซีล สปอร์ต กระจกพวกนี้ต้องเดิมคุณผู้ชมซอกน็อตเสา A เนี่ยไม่เคยขันเคยถอดเลยนะครับสครับเพจตรงพื้นปั๊มโตโยต้าเดิมแท้มาแบบนี้เดี๋ยวคราบสิ่งสกปรกเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเพราะว่าต้องแจ้งแบบนี้ว่ารถเพิ่งมาจริงๆนะฮะสวยมากนะครับ ก็ถ่ายให้เห็นกันแบบเรียวๆเลยคุณผู้ชมสภาพแรกรับเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นรถเกรด A นะไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวเครื่องตัวสีมาอยู่แล้วนะครับอันนี้คุณผู้ชมสบายใจได้นะฮะภายในสวยๆแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวพาไปดู โครงสร้างหลักๆก่อนเลยละกันนะครับเบาะด้านหลังนะฮะก็จะเดิมมาเลยรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยมีที่วางแขนพักศอกปรับพับขึ้นได้แบบนี้ขอแขวนเกี่ยวยึดน้ำหนักสูงสุด4กิโลราวจงราวจับแน่นหนามีให้ครบสปอร์ตเม็ดอาร์คชัดเจนคุณผู้ชมนะครับ นี่ เดิมๆมาเลยนะฮะโอ้โห ตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะครับคือรถบ้านจริงๆนะฮะไม่ใช่รถหน่วยงานนะคันนี้หลายคนหลายท่านอาจจะเห็นอุ้ยโอ้โหมีแต่รถหน่วยงานหรือเปล่านี่รถบ้านผมก็มีคุณผู้ชม และราคาดีด้วยนะ 429,000 คุณผู้ชมได้ตัวยกสูงนะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 7,000 นะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับซื้อคนเดียวจบนะครับเครดิตดีซื้อคนเดียวจบเลยนะฮะ แล้วให้ดูด้านหลังนะครับเป็นดัมเบรกนะฮะคุณผู้ชมแล้วคานคัสซีสวยๆตรงๆแบบนี้ติ๊กเกอร์ Prerunner อยู่ครบสมบูรณ์นะครับตัวนี้กระจก ขออภัยไฟท้ายเดิมคุณผู้ชมเป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้ปั๊มโลโก้โตโยต้ามือเปิดโครเมียมมีกล้องถอยนะตัว E พัทนี่ เป็นตัว E พัทนะครับก็จะมีกล้องถอยตรงมือเปิดถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่มีนะครับ และแม็กไลเนอร์เดิมคุณผู้ชมดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมสภาพแรกเข้าจริงใบไม้ผมยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับให้ดูนี่ตัวรางพวกนี้นะฮะ เนี่ยไม่เคยชนท้ายนะครับรถไม่เคยชนท้ายเกิดอุบัติเหตุมานะฮะตัวเนี่ยแม็กไลเนอร์ยังใช้งานได้ปกติอาจจะมีร่องรอยการขีดการข่วนมาบ้างนะครับแต่ว่า เรื่องท้ายเรื่องโครงสร้างของเขาเนี่ยคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะครับแม็กไลเนอร์เดิมพอแฟนเกลยึดก็อยู่นะครับ สวยๆแบบนี้ไฟท้ายสองข้าง แล้วกันชนด้านหลังนะครับเป็นโครเมียมบันไดเหยียบขึ้นดำด้านแบบนี้ไร้ริ้วรอยไร้ตำหนิ นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่าง โครงสร้างตัวรถนะครับผมคัสซีหรือว่าจะเป็นแหนบเดิมเอยท่อเดิมเอยนะครับยางอะไหล่มีให้ครบคุณผู้ชม นะฮะขับไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะเดี๋ยวผมสปาเก็บงานให้ก่อนนะฮะไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วเรามีบริการดูแลหลังการขายให้ด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนของประกันเครื่องเกียร์นะฮะในส่วนของรถลากรถช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็พ่วงแถมไปให้ด้วยนะครับออกรถช่วงนี้ง่ายคุณผู้ชมนะครับไฟแนนซ์อนุมัติง่ายนะ ฮะแต่ถ้าไป ในอนาคตเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะครับเงื่อนไขของไฟแนนซ์เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนทุกปีนะครับจะยากจะง่ายเนี่ยอยู่ที่ไฟแนนซ์เลยนะครับผมก็อาจจะมีการช่วยคุยได้บ้างเคสไหนที่ยากนิดนึงนะครับ คือผมมีแล้วนะเคสที่ออกรถไปใช้ทำงานนะครับผมใช้วิ่ง Grab วิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผมทำให้ผ่านได้คุณผู้ชมนะครับไม่มี เหมือนเขารับ วินนอกนะฮะไม่มีเอกสารรายได้ชัดเจนนะครับแต่เขาเครดิตดี นะฮะมีผ่อนบัตรผ่อนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับเครดิตดีใช้มาแล้วเกิน6เดือนนะฮะอันนี้ก็สามารถไปได้ นะครับไม่มีแหล่งที่มาที่ไปชัดเจนนะครับ สามารถไปได้เหมือนผม นะแล้วก็ พามาดู โครงสร้างตัวรถต่อคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าหมดแล้วออโต้ฝั่งคนขับคุณผู้ชม central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้ปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับกุญแจบรบไขเสียบคุณผู้ชมเป็นกุญแจรีโวในปัจจุบันก็ใช้กุญแจ ลักษณะนี้นะครับ ตัวฝาโปร่งนะฮะ ด้านล่างฝุ่นเฟินเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องไปดูนะเดี๋ยวผมจัดการดูแลให้นะครับอันนี้คือสภาพแรกเข้าจริงๆเป็นรถบ้านจริงๆนะฮะ ขออนุญาต เหยียบคลัตช์แล้วสตาร์ทรถได้เลยคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเกียร์ manual ชึ่งเดียวติดนะฮะชึ่งเดียวติดเลย คุณผู้ชมขออภัยด้วยเมื่อกี้เครื่องร้อนนะครับผมก็ดับไปนิดหน่อยนะฮะแต่เรามาดูตัวรถกันต่อคุณผู้ชมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหน้าจอกลาง touch screen เรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตัวไฟหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรืองแสงนะฮะแบบเข็ม ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอสี TFT เลขไมล์ 114,944 กิโลอันนี้คือไมล์แท้คุณผู้ชมไมล์เดิม นะฮะเช็คได้เลยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังมาแบบ soft touch คุณผู้ชมแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ปรับเสียงเพิ่มเสียงใช้งานได้นะครับตัวนี้จอกลาง touch screen มีกล้องถอยให้นะครับผมนี่ นะเส้นบอกระยะชัดเจนคุณผู้ชม นะครับเมนูภาษาไทยนะฮะ ตัว e พัทก็มีกล้องถอยแล้วเรียบร้อยไม่ต้องไปหาติดเพิ่มคุณผู้ชมนะครับอันนี้ก็ตัว e พัทก็คือครบแล้วนะฮะแอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะอันนี้แอร์แรงมากนะครับ ตัวไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กคอนโซลอะไรต่างๆทุกอย่างปกติหมดสีเดิมหมดจากโรงงานคุณผู้ชมแล้วก็ตัวแอร์นะครับเป็นแอร์แบบระบบ manual ด้านล่างตรงนี้อาจจะมีคราบเลอะนิดหน่อยเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเนี่ยอาจจะเป็นคราบรอยเทปนะฮะหัวเกียร์เดี๋ยวผมบำรุงรักษาให้คุณผู้ชมเนี่ยเกียร์มันลอกแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะฮะเบิกศูนย์เปลี่ยนให้เลยถุงเกียร์เนี่ยนะฮะพวกนี้เดี๋ยวผมจัดการให้อาจจะมีเศษฟงเศษฝุ่นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ใจเพราะว่าผมขายรถนะผมไม่ได้ขายตามสภาพอยู่แล้วนะฮะมีการปรับสปาให้พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับช่องแอร์เอกสารครบนะคันนี้เก๊ะเกอะเรียบร้อยดีคุณผู้ชมนะครับกระจกนะฮะไฟติดครบทุกดวง นะครับที่เก็บแว่นมาครบนะฮะคันนี้บังดงบังแดด ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นี่สีเบาะตัวปี 17 จะเป็นสีครีมครีมนิดหนึ่งคุณผู้ชมนะครับก็ ใช้ได้นะฮะมี outlet มี USB นะครับ ครบเลย นะฮะในรถปีใหม่ๆที่ควรจะมีเป็นเกียร์ manual นะครับ Eco Mode Power Mode ก็มีเช่นเดียวกันหรือว่าเช่นเดิมคุณผู้ชม นะครับมีครบเหมือนกันนะฮะก็ใครที่สนใจนะครับอยากจะทดลองขับติดต่อหาผมได้เลยเบอร์โทรด้านล่างนะฮะ 064-843-6587 คุณผู้ชมติดต่อมาได้เลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่อง นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ไปกันแบบเรียวๆคุณผู้ชมนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เครื่องยนต์นี่ก็เดิมเลยนะฮะยังไม่ได้มีการ ล้างสปาขัดคราบขัดอะไรให้เลยนะครับแต่เครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งมากๆนะฮะ สายไฟไม่มีขาดคุณผู้ชมนะครับให้ดูโครงสร้างนะฮะตัวติ๊กเกอร์มกแผ่นเพจนะครับผลิตเดือนสิงหาปี 17 ครบชัดเจนนะครับคานเนี่ย อันนี้สังเกตได้เลยคุณผู้ชมคานไม่เคย ทำสีไม่เคยตัดไม่เคยเชื่อมน็อตยึดจุดยึดต่างๆคานหม้อน้ำคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ ไม่มีรอยแก้ไขรอยดัดมาเลยนะฮะ กระปุกเบรก ABS นะครับผมนี่สวยๆแบบนี้นะฮะส่วนมากผมว่าน่าจะเป็นรถจอดมากกว่านะครับผมเนี่ยปั๊มเดิมเลยฝาโฟมปั๊มโตโยต้าแผ่นกันความร้อนรูระบายอากาศ ซีลยางสติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะครับอยู่ครบ นะฮะสมบูรณ์นะคุณผู้ชม คัดแต่รถเกรด A อยู่แล้วเครื่องยนต์110 150 แรงม้าคุณผู้ชมนะครับอัตราการเร่งดีแน่นอนของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับน้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้นะฮะแบตเตอรี่ถ้ามันไฟตกไฟไม่พอเดี๋ยวผมดูแลให้คุณผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงรถพร้อมใช้แน่นอนเดี๋ยวล้างสปาขัดสีนั้นหล่อแน่นอนคุณผู้ชมใครที่สนใจอยู่ก็ติดต่อเบอร์โทรผมได้เลย 064-843-6587 หรือไม่สะดวกโทรก็จะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้เลยก็ได้คุณผู้ชม 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทนะครับได้เป็นเจ้าของกระบะสวยๆแบบนี้แล้วนะฮะใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถผมได้เหมือนกันนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแล้วก็รถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันคุณผู้ชม นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับก็เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาอัปเดตสภาพหลังชงว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ